สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกับผมนะครับกับช่อง knowledgearoundwithme Channel วันนี้ผม มีบทความดีๆมานำเสนอนะครับกับ EP ที่ 2 บทความจาก Bright Side ทุกคนอาจเคยได้ยิน บทความของอันนี้นะครับแต่ว่าผมจะมาสรุปแบบ ย่อๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเดินเท้าเปล่าทุกคน อาจจะเข้าใจว่าการเดินเท้าเปล่ามันมีประโยชน์อย่างไร ลองไปรับชมกันได้เลยนะครับ กับผม มาอย่างแรกเลยนะครับ การเดินเท้าเปล่าโดยปกติแล้วมันช่วยรักษาอาการเชิงลบ ของร่างกายของตัวเรา โดยปกติแล้วเวลาเราไปทำงานนี้ครับเราจะใส่รองเท้า ส้นสูง และก็รองเท้า ที่มีความ สูง เรียกว่าองศานะครับก็จะทำให้ เวลาเราเดินเราทำอะไร ทำงานอยู่อาจจะเกิดความเครียดได้มันส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับผม อย่างที่สองเลย มัน ช่วยในการ ทำให้สภาพร่างกายของเท้าเรา กลับสู่สภาพที่สมบูรณ์และก็ ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการเดินเท้าเปล่า นอกจากป้องกันไม่ให้ความชื้น หรือกรณีที่เกิดเชื้อรานะครับ เพราะว่าไอตัวทรายที่เราเดิน จะต้องเป็นพื้นทรายนะครับถ้าเป็นพื้นถนนที่สกปรกก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าไปเดิน พื้นทรายหรือพื้นหญ้า เดินด้วยเท้าเปล่าได้ครับเสร็จแล้ว มาล้างเท้า มันจะช่วยให้ สุขภาพเราดีครับ ถัดไปเลยโดยปกติแล้วเวลาเราทำงานเห็นไหมครับ เราจะใส่รองเท้ากันทำงาน เราจะรู้สึก ความ ในการทำงานนะครับการทำงานจะรู้สึกไม่ smooth ก็คือแบบรู้สึกเครียดแล้วทำงานไป แต่เราสามารถทำได้โดยการถอดรองเท้าวางไว้ตรงโต๊ะเนี่ยครับวางไว้ข้างๆใต้โต๊ะแล้วเราใช้เท้าเปล่า มันอาจดูไม่สุภาพนะครับแต่ถ้าอยู่ในโต๊ะเราโอเคเราทำได้แต่ถ้าเราเดิน ออกไป พบปะผู้คนในออฟฟิศนะครับมันจะดูแบบไม่สุภาพครับแนะนำว่า ถอดได้แต่ก็คือเวลาจะเดินออกไปก็ ใส่ด้วยนะครับผม อันถัดมานะครับโดยปกติแล้ว มันช่วยบรรเทา ข้อต่อ ของ ส่วนในร่างกายนะครับ เวลาเราออกกำลังกายหรือโยคะหรือ การทำ พิลาทิสนะครับ ก็มีการปฏิบัติโดยเท้าเปล่าโดยปกติแล้ว กลศาสตร์ของตัวร่างกายของเราครับ ไม่จำเป็นต้อง มีรองเท้า ถ้าสมมติเราอยู่ในพื้นที่นุ่ม เราสามารถออกกำลังกายแบบนี้มันจะ ได้สุขภาพมากกว่า ครับผม ถัดไปเลย บางคนสวม ถุงเท้า ถ้าเป็นคนหนุ่มไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่ เท้าเปล่าเนี่ยครับเดิน เวลาใช้เท้าเปล่าเดินมันมีสุขภาพดีตรงที่ว่า เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับ เพราะว่า พื้นแต่ละพื้นที่ยกตัวอย่างเช่น พื้นกระเบื้อง ก็จะมีความเย็น แตกต่างกัน พื้นปูน จะเย็นน้อยกว่า พื้นกระเบื้องจะเย็นมากกว่า และ การเดินเท้าเปล่ามันช่วยรักษาอุณหภูมิไหลเวียนในร่างกาย รวมถึงโรคหอบหืดและความวิตกกังวลได้ครับ มันจะรู้สึกแบบไม่เครียดนะครับ แต่ถ้าใส่ถุงเท้าแนะนำเป็นในผู้สูงอายุจะ โอเคครับ เพราะว่าร่างกายของคนสูงอายุ จะ มีภูมิคุ้มกันน้อย และเวลาโดนหนาวโดนเย็น ความร้อนที่ อุณหภูมิที่ปรับเปลี่ยนโดยเร็วมันจะทำให้ร่างกายของคนสูงอายุมีปัญหาได้ครับ อันถัดไปนะครับ ทุกคนเคยเห็นแล้วบางทีทำไม ใส่รองเท้า เดินบ่อยๆแล้วเกิดเส้นเลือดขอด ทุกคนอาจจะแบบ มันมีผลนะครับ ก็คือแบบว่าการไหลเวียนของโลหิตหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำภายในเท้า มันถูกคั่งด้วยไอตัวรองเท้านะครับ ที่ใส่ทำงานทุกวัน เวลาทำงาน ผมเข้าใจอยู่ครับว่า มันมีผลที่จะทำให้ สุขภาพร่างกายของเราแย่ลง เพราะ คนทำงานที่เป็น บริกรที่เสิร์ฟนะครับ ต้องยืนมากกว่า 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง บางทีได้พักก็นั่งแป๊บเดียว ผมเลยคิดว่าการที่จะทำให้ เท้าเราไม่มีเส้นเลือดขอดแนะนำไปในน้ำเย็นแช่น้ำเย็นนะครับ หลังจากที่เลิกงานไปแล้ว ก็กลับไปห้องหรือกลับไปบ้านครับ แล้วก็หาตัวถังน้ำเพื่อที่จะ ทำให้ อุณหภูมิในเท้าของเราเนี่ยครับ ปรับสมดุลพยายามทำทุกวันครับ จะช่วยลดอาการอักเสบของขาได้ อันนี้เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับการที่เดินด้วยเท้าเปล่า แต่ต้องดูสถานที่ด้วยนะครับว่าไปสถานที่ไหนถึงจะเดินเท้าเปล่าได้ ส่วนผมมีข้อเสนอแนะอีกนิดนึงก็คือว่า แบ่งปันเคล็ดลับนะครับว่าการเดินเท้าเปล่าเนี่ย ต่อวันเนี่ยอย่างต่ำ1ชั่วโมงครับ แล้วพยายามเดินด้วย เท้าทั้งหมดนะครับ แล้วส้นเท้า และการเล่นกีฬานะครับ ควรดูรองเท้า ที่เหมาะสมกับ ตัว ฝ่าเท้าของเราครับ เพื่อสุขลักษณะอนามัยนะครับ ที่จะทำให้ร่างกายของเรา ดีและก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเดินเท้าเปล่า มันมีผลเหมือนกันก็คือว่าเท้าอาจจะแตกหรือแห้งได้ พยายามบำรุงรักษาด้วยครีม หรือสิ่งที่จะทำให้เท้าไม่แตก อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการเดินเท้าเปล่าทั้งหมดที่ผมมานำเสนอวันนี้ ส่วน EP หน้าผมจะมานำเสนอเรื่องอะไร เดี๋ยว ผม บอก EP หน้าแล้วกันครับ สำหรับ EP นี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย